สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Brief กับผมธนงขันทองครับในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับแข่งกันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีของสหรัฐและผู้ท้าชิงนายโจไบเดนนะครับแต่ทาง Betfair Exchange นะครับซึ่งเป็นบ่อนพนันที่อังกฤษคาดว่าจะมีเกินการเดิมพันเล่นพนันกันสูงสุดเลยทีเดียวนะครับในการชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งนี้นะครับโดยคาดว่าเม็ดเงินนะครับจะสะพัด 500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่ผ่านมานะครับมีการเดิมพันลงเงินไปแล้ว 300 ล้านเหรียญนะครับโดย Betfair Exchange นะครับให้ไบเดนมีโอกาสชนะ 66% ส่วนทรัมป์มีโอกาสที่จะชนะ 34% นะครับในขณะเดียวกัน Bet Online นะครับซึ่งเป็นบ่อนพนันอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ประเทศปานามานะครับให้โจไบเดนมีโอกาสชนะ 54% ส่วนอัตราการต่อรองนะครับของ Bet Online ให้ทรัมป์นะครับบวก 160 หมายความว่าถ้าหากว่าเราเดิมพันทรัมป์ชนะเราแทง 100 เหรียญเราจะได้เงินมา 160 เหรียญนะครับในขณะเดียวกันไบเดนนะครับอัตราต่อรองอยู่ที่ลบ 180 นะครับหมายความว่าถ้าหากว่าเราแทงไบเดนชนะ 180 เหรียญเราจะได้เงินคืนนะครับและพร้อมกับได้กำไรแค่ 100 เหรียญเท่านั้นเองนะครับในขณะเดียวกันโพลล่าสุดนะครับที่วัดคะแนนความนิยมของคนอเมริกันนะครับของ Real Clear Politics ให้นายโจไบเดนนะครับมีคะแนนความนิยม 52% ต่อทรัมป์ 43% ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด Subscribe ที่ YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ